การรักษาฝ้าก็จะต้องรักษาตามกลไกของการเกิดฝ้า เวลาที่เกิดฝ้าค่ะ มันจะมีคำศัพท์ที่อยากให้รู้จะได้เข้าใจเวลาคุยกันวันนี้ อันแรกก็คือเซลล์ผิวหนัง เราจะเรียกว่าเซลล์เคอราติโนไซต์ แล้วก็เซลล์สร้างเม็ดสีก็จะเรียกว่าเมลาโนไซต์ เมลาโนไซต์ก็จะสร้างเม็ดสี เม็ดสีเราก็จะเรียกว่าเมลานิน ปกติตัวเซลล์สร้างเม็ดสีเมลาโนไซต์เนี่ยมันจะแทรกอยู่ตามเซลล์ผิวหนังเคอราติโนไซต์ของเรา ต้องเกริ่นอันนี้เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะงงว่า เอ๊ะ ทำไมตัวนั้นช่วยลดฝ้าได้ ตัวนี้ช่วยลดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ยกตัวอย่างสมมุติเวลาเราโดนแดดรังสี ยู วี ปุ๊บมากระตุ้น มันจะทำให้ตัวเมลาโนไซต์เนี่ยสร้างเมลานินเพิ่มขึ้นได้ กลไกการสร้างมันก็จะมีเอนไซม์ที่เข้ามาเกี่ยวข้องอะค่ะ ก็คือตัวเขาเรียกไทโรซิเนสเอนไซม์ เพราะฉะนั้นเนี่ยสกินแคร์หรือยาอะไรก็ตามที่มีคุณสมบัติในการยับยั้งเอนไซม์ที่ชื่อว่าไทโรซิเนสก็จะช่วยลดการเกิดฝ้าได้ พอเม็ดสีเราสร้างเมลานินปุ๊บสร้างสร้างข้างในเมลาโนไซต์แล้วมันก็จะส่งต่อไปยังเซลล์ผิวหนังเคอราติโนไซต์รอบๆ แล้วก็ขนถ่ายขึ้นมาตื้นขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งผลัดออก เพราะฉะนั้นถ้าสกินแคร์ตัวไหนที่มายับยั้งกระบวนการนี้ได้ก็จะทำให้ลดการเกิดฝ้าได้ แล้วก็อีกขั้นตอนหนึ่งก็คือเรารู้ว่าเม็ดสีมันจะต้องเคลื่อนขึ้นมาข้างบนใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราทำการเร่งการผลัดเซลล์ผิวออกไปได้เร็วขึ้นก็จะทำให้ฝ้าดีขึ้นได้ อันนี้คือเส้นทางการเกิดฝ้าเส้นที่หนึ่ง เราก็จะรู้แล้วว่าสกินแคร์กับยาที่ยับยั้งไทโรซิเนสช่วยได้นะ สกินแคร์กับยาที่ยับยั้งการขนถ่ายเม็ดสีช่วยได้
อืม
สกินแคร์หรืออะไรที่ผลัดเซลล์ผิว หรือเลเซอร์อะไรก็ตามที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวก็ช่วยเรื่องฝ้าได้
อืม
แล้วก็จะมีอีกเส้นทางหนึ่งก็คือมันจะไปกระตุ้นเซลล์อีกตัวหนึ่ง
อืม
คืออันนี้จะเป็นข้อมูลใหม่ๆที่เขามีการกล่าวถึงมากขึ้นเมื่อก่อนยังไม่ค่อยพูดถึง ก็จะมีเซลล์เข้ามาอีกตัวหนึ่งที่เกี่ยวข้องเขาเรียก
อืม
mast cell ค่ะ แสงแดดมากระตุ้นปุ๊บจะทำให้มีการอักเสบที่ผิว แล้วก็ทำให้เส้นเลือดใต้ผิวขยายขึ้น เราก็เลยเห็นว่าบางคนจะเรียกฝ้าเลือด จะเห็นว่ามีเส้นเลือดสีแดงๆปะปนอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคนที่เป็นฝ้าเลือดก็อาจจะต้องใช้เกี่ยวกับพวกเลเซอร์หรืออะไรที่ช่วยไปทำลายบริเวณตัวหลอดเลือดค่ะ
อื
แล้วก็อีกอันนึงเส้นสุดท้ายละก็คือ
ม
ยู วี มากระตุ้นผิวเราโดยตรงเลย ทำให้ตัวชั้นลึกของผิวหนังกำพร้าโดนทำลาย เพราะฉะนั้นเม็ดสีตัวเมลาโนไซต์ที่บอกตอนแรกอ่ะมันก็จะหล่นลงไปในชั้นหนังแท้จะทำให้เกิดฝ้าลึกตามมา ต้องเน้นย้ำเสมอบางคนจะมองว่าเออเราใช้สกินแคร์ลดการสร้างเม็ดสี เราใช้ครีมกันแดดป้องกัน ยู วี เรา
อือฮึ
ไม่ต้องใช้มอยเจอไรเซอร์หรือสกินแคร์ที่ช่วยเสริมกำแพงผิวได้ไหม ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าอยากถ้าอยากอุดทุกรูก็ต้องใช้ให้ครบ